สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมหินอุกกาบาตหรือ meteorite นั่นเอง ในกลุ่ม museum พิพิธภัณฑ์ meteorite อุกกาบาต จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เข้าไปดูได้เลยนี่คืออุกกาบาต pallasite นะครับ PMG ด้านที่ผ่าแล้วนะครับ เนื้อจะเป็นมีแร่ Ollavine อยู่นะครับ เรามาดูผิวด้านนอกนะครับ บางคนดูไม่ออก อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ นี่อันนี้คือด้านนอก แร่ Olivine เวลาไหม้นะครับเขาก็จะละลายเป็นสีเหลืองนะครับ ทีนี้ด้านนอกเราก็จะเห็น รอยไหม้นะครับ ดูให้ดีครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างเนี่ยครับรอยไหม้เนี่ยจะดำเงามันนะครับ บางจุดเป็นสีน้ำตาล บางจุดเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ แต่จะมีความเงามันอยู่ ในรอยไหม้นะครับ จะมีความเงามันเป็นจุดเป็นจุดระยิบระยับนะครับ แล้วก็มีสีเหลืองที่ละลายแล้วนะครับ มาดูตัวนี้แคปภาพแล้วขยายดูเองครับ ผ่าแล้วด้านในจะเป็นแบบนี้ นี่ดูนี่ครับ มีแร่ Olivine สวยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม bye bye ไปแล้วนะครับ แร่ Olivine เห็นใช่ไหมครับ มีทั้งสีเหลือง สีดำ สีเขียว แล้วก็เนื้อเหล็กเนี่ยจะปนกันนะครับ เนื้อเหล็กจะปนกันเป็นวาววาววาวแบบนี้เลยนะครับ สีเทาเนื้อเหล็กนะครับ